สวัสดีครับ สวัสดีคือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับพี่น้อง อันนี้ก็คือ ง่ายๆครับพี่น้อง ผมสิบอกวิธีพี่น้อง FC คือเพิ่นก็มาถามหลายคนว่าเทิงเม่นเทิง โทรมาถามกับผมโอ้ยบอกวิธีปลูกแหน่ครับอาจารย์เพิ่นว่าโอ้ยอย่าเอิ้นผมอาจารย์ดอกผมบ่ได้เป็นพระอันดอก <laughs> มื้อนี้ได้โอกาสดีครับพี่น้องก็คือว่าข้าผมมาตั้งแต่พุ่นล่ะแต่สวนใหญ่เมืองอุบลครับ ตอนนี้ผมก็อยู่มหาสารคามครับบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ผีได้ครับเด้อผมอยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับติดต่อสอบถามมาได้ก็คือโทรได้ครับโทรได้มีตัวตนครับ063-024-4651ครับผมสิบอกวิธีปลูกอันนี้ก็คือปลูกแบบว่า หลุมใหญ่นะครับเนาะหลุมใหญ่บ่แม่นว่าสิขุดเล็กๆครับหลุมใหญ่ก็หมายถึงว่าเราปลูกก็คือปลูกให้แบบปลูกทั่วไปแต่ว่าผมสิใส่ สองหลุมต่อเหงาหนึ่งครับพี่น้องครับอันนี้เขาก็จะบ่ขุดลงลึกแต่ว่าก็สิเฮ็ดที่กว้างๆจักหน่อยครับพี่น้องเอามันกว้างๆกว้างก็คือ เมตรคูณเมตรแหละครับพี่น้องแต่ว่าอย่าขุดลงลึกเด้อครับพี่น้องเด้ออย่าขุดลงลึก เอาลงหลุมคานี่แต่ละหลุมก็คือให้มันแค่มันท่วมหัวคากับพ่อเนาะครับพี่น้องครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาขุดหลุมไว้นี่ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกวิธีปลูกอันนี้ก็คือขุดลงลึกบ่แม่นว่าสิถมซ้ำนี่เด้อครับพี่น้องก็สิเอาดินมาลงซะก่อนครับ เอามาหลุมละสองอัน ครับ เอามาเลยมาเลย อันนี้ปลูกอยู่บ้านให้พี่น้องเบิ่งอันนี้คือหลุมแต่ละหลุมแต่ว่าคันพี่น้องเอามาแล้วหรือว่าเอาน้ำผมไปแล้วจังสิกะ ให้พี่น้องเอาน้ำเอาแช่น้ำซะก่อนเด้อให้มันอิ่มโตซะก่อนครับคือว่าหากมันสิดึงมันสิดูดน้ำดูดหยังให้มันอิ่มโตนี่ครับนี่สิลองปลูกครับ เบิ่งวิธีการปลูกครับ
ต้องมีตุ่มมีตาแบบนี้นะ
ต้องครับ เพื่อแต่ละหลุมสิเป็นแบบนี้ครับนี่แต่ละหลุมก็สิมีตุ่ม สีเพิ่นเนาะเบิ่งไงตุ่มนี่ครับเขาเอิ้นว่าตุ่มตา ตุ่มตาครับอันนี้คือนอในอนาคตแหละครับพี่น้องนี่คือจังซี่ครับ ครับอันนึงกันเฮาเห็นจังซี่แล้วครับพี่น้องถ้าเห็นเป็นตุ่มตาอยู่ทางไหนเฮาออกทางนอกได้ครับเด้ออย่าเอาเข้าข้างในครับข้างในตรงนี้กบเอาดินกบเลย ครับ กบไปนี่ครับ ปลูกง่ายๆครับพี่น้องว่ามันไม่พี่ต้องหยังนะครับ คือปลูกลงไปเลยกบลงไปเลยครับแต่ว่าอย่าคมเนี่ยเด้อครับเด้อพี่น้องลงหลุมก็คืออย่าคมเนี่ยบ่แม่นบ่คือเฮาปลูกต้นไม้แนวอื่นเด้อครับปลูกลำข้าวเพราะว่าข้านี่มันสิเดิน หากสิเดินถ้าหากเดินก็คืองอหลายครับพี่น้อง ครับ อันนี้ผมบ่ได้ตัดหากนะครับเนาะธรรมดาแล้วให้ใจตัดหากมาเอาลงมาอีกหลุมนึงครับ หลุมนี่ก็เฮาก็เอานออันไหนเป็นตุ่มเป็นตายขึ้นสิครับออกข้างนอกได้ครับพี่น้อง นี่ออกข้างนอกออกข้างนอกครับนี่แบบ ครับ ครับ กบลงไปครับ ง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆ อันนี้ผมสิบ่ได้รองพื้นเด้อครับเด้อคือว่าเฮาบ่ต้องรองพื้นก็ได้คือว่าการที่รองพื้นก็ดีคือกันแต่ว่าอันนี้บ่ต้องรองพื้นเพราะอันนี้ดินทรายล้วนนะครับแล้วดินทรายล้วนกับดินในบ้านพร้อมถ้าเฮาเห็นนอหรือว่ามันแท่งขึ้นมาแล้วเฮาก็จังเอาขี้งัวขี้ควายอย่าเพิ่งเอาปุ๋ยเคมีใส่เด้อครับเด้ออย่าเพิ่งเอาปุ๋ยเคมีใส่พอเห็นนอแตกนอแท่งนอขึ้นมาแล้วเฮาจังเอาขี้งัวขี้ควายอ้อยแต่ว่าอย่าใส่ในก่อเด้อครับเด้อใส่รอบๆก่อครับใส่รอบๆก่อครับอ้าวตรงนี้เอาไปอีกสองหลุมเร็ว สองหลุมครับ ระยะห่าง ขั้นต่ำสุดนะครับเด้อ1 เมตร 50 เซนติเมตรครับถ้าเฮาสิปลูกกินนอหรือว่าถ้าเฮาสิปลูกซับนอแต่ว่าสวนของผมผมสิปลูกแค่1 เมตร 20เพราะผมสิเอาปลูกพันธุ์อย่างเดียวคือว่าสิบ่สับนอเด้อครับพี่น้องสิบ่สับนอครับ อันนี้เอาดินลงก่อนมันลึกโพดครับเอาดินลงพื้นก่อนครับ คือว่าคานี่มันสิบ่ขึ้นโคนเด้อครับเด้อคาสิบ่ขึ้นโคนบ่คือคาพื้นบ้าน บ่คือคาพื้นบ้านเฮาบ่คือคาแดงพื้นบ้านอันนี้คาแม่นจักปีก็สร้างสิบ่ขึ้นโคน
ตุ่มเยอะ หนึ่งสอง สามสี่ห้านี่
ครับนี่หาอันนี้หาตุ่ม เอาออกข้างนอกครับพี่น้อง
นะคะ
พอแล้วครับเอาออกข้างนอกเอาข้างนอกข้างนอกกบตรงกบพ่อท่วมหัวกับพ่อบ่ต้องอัดแน่นเด้อบ่ต้องอัดแน่นครับพี่น้องบ่ต้องอัดแน่น
แค่นี้ละพ่อพ่อน่ะ
พ่อครับนี่แค่นี้นะครับแล้วก็มาอีกหลุมนึงก็คือเอา <coughs> อันไหนเป็นตุ้มตาหันออกข้างนอกครับอย่าหันเข้าข้างในให้มันแตกมาทางพี่หากเดินถ้าหากเดินก็หมายความว่า นอมันสิแตกหลายครับพี่น้องครับ กบเลย กบเลยมันต้องมีที่ต้อง บ่ได้เก็บขันหาได้ครับพี่น้องเด้อปลูกคานี่เด้องามธรรมชาติครับงามธรรมชาติบ่ต้องเก็บขันหาบ่ต้องมีธูปมีเทียนครับพี่น้องมันงามของมันเองแต่ว่าขนาดแรกเฮาต้องมีน้ำเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่มันเฮาต้องมีน้ำยาแม้แต่หยดเดียวก็บ่ได้ใส่ครับพี่น้อง ยาแม้แต่หยดเดียวก็บ่ได้ใส่
แต่ลูกเอาไปลูกจ้า
<laughs> ครับ ครับก็แค่นี้ครับพี่น้องแล้วบัดนี้เฮาก็รดน้ำเอาน้ำมาหดหดน้ำเพราะให้ดินมันเจียกๆจังหน่อยเอาต้องเอาน้ำมาหดให้พี่น้องเฮาเบิ่งปลูกแล้วถึงว่าสิเป็นหน้าฝนก็ตามถึงว่าสิเปียกก็ตามก็คือครับนี่ครับ ครับเอาน้ำลงเทลงไปเลยเทลงไปเลยครับผม ครับ ครับ ถึงว่าสิซุ่มก็สร้างได้ครับพี่น้องมือหลังมาเฮาก็หดคือเก่าหดยามมื้อแลงครับพี่น้องหดเพราะว่าให้ดินมันแจบให้มันอยู่ตัวแต่ว่าอย่าใส่น้ำหลายเด้อครับเด้อพี่น้อง อย่าใส่น้ำหลายเพราะให้มันแจบแล้วบัดนี้หากเขาก็สิเดินเรื่องของเขาเอง การปลูกข้าวเกษตรอย่างนี้นี่นะครับพี่น้องสิบ่ได้ใส่ยาแม้แต่หยดเดียวครับพี่น้องยานั้นก็แล้วแต่สิบ่ได้ใส่ครับ ศัตรูของข้าเกษตรอย่างนี้น้อยนักน้อยนะที่เจอครับ ถ้าเจอก็คืออันดับแรกก็คือหนอนกอครับหนอนกอคือเฮาสังเกตเบิ่งอยู่ในกอคาลำคาของเฮาครับพี่น้อง
ไงเดือนก้อนนี่เดือนก้อนนี่เพิ่งปลูกเดือนเดียวมัน
ลำคา
เดือน
ครับอันนั้นได้4 เดือนแล้วครับ4 เดือนแล้วมาปลูกนี่ครับที่ผมไปย่างพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง
บ่ถึงนะ
ถึงบ่
บ่ล่ะเนาะ
ครับ อันนี้ผมก็มาปลูกไว้เอาไว้ถ้าเป็นพันธุ์ครับพี่น้อง ไว้ถ้าเป็นพันธุ์ไว้ถ้าขยาย ครับครับอันนี้ก็คือให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับกำลังแตกหน่อเป็นลายครับ
2 เดือน
นี่ครับ แต่ละหน่อนะครับพี่น้องครับ
นี่มานี่
หน่อที่กินได้ก็คือเฮานับเบิ่งใบแบบนี้ครับ1 2 3แล้วก็เฮาแทงเลยครับแทงเอาหัวติดมานิดหน่อยครับแล้วก็ปอกครับปอกลำนั่นคือบ่หน่อข่าเกษตรแดงใหญ่ครับตามท้องตลาดเขาที่ว่าตามสวนนี่เขาสิส่งหน่อละ1 บาทครับ
นี่ต้นนี้น้อยใหญ่
เป็นหมื่นเป็นแสนกับหน่อกระซังคนรับซื้อหมดครับพี่น้อง
นี่กำลังแตก
ครับกำลังแตกหน่อครับ อันนี้ผมมาใส่ปุ๋ยแล้วปุ๋ยสูตร15เด้อครับพี่น้องเด้อถ้าค่าเฮาอายุได้4 เดือนแล้วใส่สูตร15ครับ
กำลังแตกเนี่ย
ครับ
กำลังแตกงาม
งามครับพี่น้องงามอันนี้ข่าน้อยครับพี่น้องอันนี้ข่าน้อยแต่ลำใหญ่สมบูรณ์อันนี้ข่าเกษตรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง
นี่ไง นี่ค่ะมัน
ครับ ถ้าพี่น้องสนใจครับพี่น้องสนใจพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ ติดต่อเข้ามาได้ครับตรงเลยครับสายตรงก็คือ063-024-4651เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับพี่น้องเบอร์โทรเบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกัน ครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาหรือว่าอะไร add ไลน์เข้ามาก็ได้ครับพี่น้อง ส่งทั่วประเทศส่งทั่วไทยครับ30หลุมปลูก 1,000 บาทแต่ว่าช่วงนี้เฮาสิมีโปรโมชั่นพิเศษบ่
ใช่
33
33หลุมปลูก
1,000
1,000 บาท
เก็บเงินปลายทางบ่ครับ
เก็บเงินปลายทางค่ะเก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทางบ่
ถ้าสมมติการไม่ต้องโอนค่ะ
ต้องโอน ไม่ต้องโอนได้ของแล้วหรือ
ได้ของแล้วถึงโอนแกะกล่องดูได้เลยค่ะว่าตรงปกหรือเปล่า
ครับแกะกล่องดูก่อนก็ได้ครับพี่น้องครับบ่ถือคำว่าตรงปกกับบ่ต้องรับของก็ได้แม่นบ่
เนี่ย
ครับผมครับ โทรเข้ามาได้ครับ063-024-4651ส่งทั่วไทยเด้อครับเด้อพันข่าเกษตรแดงใหญ่หรือว่าพี่น้องจะได้พันข่าเหลืองใหญ่พันข่าเหลืองมาเลยจังขี่ก็มีเห็นบ่ของเฮา
มี
ครับผมส่งได้ก็ราคาเดียวกันครับพี่น้องเอาขอบคุณมากครับขอบคุณหลายครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ